ราศีพิจิก ลัคนาพิจิก ดวงรายเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดวงจะเป็นอย่างไรให้ไพ่ยิปซีเป็นคำตอบ ดูดวงส่วนตัวทักแชทเพจ Facebook ส้มมะพยากรณ์ ลึกลับซับซ้อน ลับลมคมใน ผู้ใหญ่โดดเด่น สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดี เพราะฉะนั้นช่วงนี้เรื่องที่ไม่ดี อาจารย์จะพูดเรื่องที่ไม่ดีเลยก็แล้วกันนะจ๊ะ ความรักไม่ดีคนราศีพิจิกยังไปเกี่ยวพันกับเรื่องลักลับลับ ดวงเมียน้อย อะไรลับลมคมในปิดบังซ่อนเร้น ไพ่ครึ่งครึ่งกลางกลาง แม่ชีคนนี้ดูน่ากลัวนะ เหมือนจะเป็นคนดีแต่จริงๆไม่ใช่คนดีนะ บางทีก็อย่าไว้ใจใครเยอะช่วงเนี้ย ความหมายไพ่คนทำอะไรลับหลังโดดเด่นนะ โดยเฉพาะความรัก คุณนอกใจแฟน แฟนนอกใจคุณ คนมีคู่จะเบื่อกัน หรือใครคนใดคนหนึ่งนอกใจ มีดวงเมียน้อย มีรักลับลับส่วนคนโสด คบคนอายุมากกว่าจะดี แต่ที่ดีๆก็คือดูดีๆว่า มันมีพิรุธเปล่า หรือว่ามีคนมีคู่มีเจ้าของมาจีบก็ต้องอย่าเผลอใจ คนที่มีความลับเยอะไม่คบดีที่สุด เพราะเป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิงที่ไว้ใจไม่ได้ เพราะบางบางครั้งเจอคนเห็นแก่ตัวด้วย อันนี้ต้องระวัง เรื่องของงานดี งานดีประสบความสำเร็จ แต่ช่วงนี้เงินน้อยไปนิดนึง ข้อเสียนะ ผู้ใหญ่ดีนะ เดินตามหลังผู้ใหญ่หมาไม่กัด ผู้ใหญ่ช่วยเหลือ ผู้ใหญ่อุปการะ ผู้ใหญ่อุปถัมภ์เมตตาให้คำแนะนำที่ดีที่เป็นประโยชน์ แล้วช่วงเนี้ยงานก้าวหน้า เพราะมีคนสนับสนุนส่งเสริม แต่ก็ต้องระมัดระวังเรื่องของความรอบคอบไว้นิดนึง play safe ไว้ก่อน แล้วช่วงนี้อารมณ์หนึ่งเบื่อ ช่วงนี้เบื่อเบื่อเซ็งเซ็งอะไรไม่รู้แล้วอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงเหมือนคนเป็นไบโพล่า คุณผู้หญิงดูเคมีฮอร์โมนในร่างกายหน่อยประจำเดือนมาไม่ปกติ คุณผู้ชายระมัดระวังโรคไตหรือโรคกระเพาะปัสสาวะ บางคนมีปัญหาเกี่ยวกับโรคนิ่ว ระมัดระวังให้ดีๆ ปวดหลังปวดเอวบ้างเป็นเรื่องปกติไม่ซีเรียสนะไม่ได้ร้ายแรง ส่วนเรื่องของเงินได้เงินมาง่ายหมดง่าย ได้เงินมาไวหมดไว โชคลาภดี เงินเด่น เซนส์ลางสังหรณ์แม่น แต่เก็บเงินไม่อยู่ เห็นไหม ไพ่ใบเนี้ย เงินที่มาจากความเสน่หา คนมาชอบมาเปย์ ซื้อของขวัญของรางวัลของมีค่าให้ ซื้อของอร่อยๆให้กินอย่างเงี้ย หรือบางทีเงินได้มาง่ายมาก แต่ออกไปหมด ได้มาร้อยหมดร้อย ต้องงกต้องประหยัด ต้องมัธยัสถ์ ต้องอดออม แล้วทุกอย่างถึงจะดี ถ้าไม่งกก็ไม่รวย ถ้าไม่เก็บก็ไม่เหลือนะ อาจารย์แนะนำนะ หน้ากระบาด งูกินหางเนี่ย มีกินมีใช้ไม่มีวันหมด ถ้าเป็นคนใช้เงินมือเติบนะ ราศีพิจิก อาจารย์แนะนำเลย มันจะใช้เยอะช่างมัน แต่มันมีเข้ามาเรื่อยๆ มีกินมีใช้ตลอด นี่คือหน้ากระบาด ส่วนใครอยากให้ผู้ใหญ่เมตตา ใครอยากก้าวหน้าในหน้าที่การงานก็นี่เลยค่ะ ท้าวเวสสุวรรณ หนึ่งเก้าเก้า เหมือนกัน สนใจแบบไหนก็ทักมา ไม่งมงายนะ ใช้วิจารณญาณ ส่วนเรื่องอย่างอื่นเนี่ย มองว่าค่อนข้างเป็นไปในทิศทางที่ดี เรื่องเงินช่วงนี้ก็อย่าไปไว้ใจใครมากก็แล้วกัน โชคลาภโดดเด่น ช่วงนี้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไหน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชคให้ลาภนะ เพราะฉะนั้นเดือนนี้การเงินดี การงานดี ผู้ใหญ่ดี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดีมีแค่เรื่องของความรัก นี่คือสิ่งที่คุณต้องไปเคลียร์ ทำทุกอย่างให้มันชัดเจน เพราะว่าอะไรที่เป็นลับลมคมในอยู่ไปก็ไม่มีความสุขนะ แล้วช่วงเนี้ยผู้ใหญ่อยู่ใกล้ผู้ใหญ่ไว้จะสำเร็จจะก้าวหน้าจะได้รับคำแนะนำอุปถัมภ์ค้ำชูที่ดีสีมงคลคือสีฟ้าสีแดง เซนแม่นลางสังหรณ์แม่นเชื่อเซนได้ สอง สี่ ห้า เลขมงคลเสริมดวงนะจ๊ะ สนใจหน้ากบาท สนใจท้าวเวสสุวรรณทักมาได้ หรือจะดูดวงส่วนตัวเริ่มต้นหนึ่งคำถาม สามสิบเก้า บาท เพจ Facebook ส้มมะพยากรณ์ค่ะ สวัสดีค่ะ